สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องภาพรวม แล้วก็ภาพใหญ่ของประกันสังคมนะคะ เพราะว่าจะมาพูดคุยกันเรื่องของพระราชบัญญัติของประกันสังคมที่มีมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แล้วค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนกว่า สิบ ล้านคนในประเทศไทย แล้วก็ผู้ประกันตนทุกคนด้วยนะคะ ซึ่งผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ ท่านเป็นประธานคณะทำงานการแรงงานและสวัสดิการสังคมนะคะ อาจารย์ชวลิตอาคมทนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลย
มากเลยครับ
มากเลยนะคะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ธรรมดาด้วยนะคะ
เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ
ค่ะ เพราะว่าเห็นว่าเกี่ยวข้องกับผู้ประกันตนทุกท่านเลย
ครับสิบคนนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขพระราชบัญญัติประกันสังคม
อืม
พระราชบัญญัติประกันสังคมเนี่ยมันเป็นตัวที่ใช้เป็นแกนหลักในการที่เราจะบริหารจัดการนะครับหน่วยงานของประกันสังคมเนี่ยนอกเหนือจากจะต้องกำหนดนโยบายของตัวเองแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังต้องบริหารจัดการ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นหน่วยบริการ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นพระราชบัญญัติประกันสังคมเนี่ยมันเกี่ยวข้องทั้งสามอย่างเลย
ก็คือต้องรวบรวมกันเอาไว้หลายอย่างเข้าด้วยกันแต่พูดถึงเรื่องของพระราชบัญญัติของประกันสังคมเนี่ยค่ะ
ถูกต้องครับ
ทำไมถึงต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขอยู่เรื่อยๆ เพราะอะไรคะ
คือพระราชบัญญัติประกันสังคมเนี่ยนะครับ เริ่มใช้มาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
ค่ะ
นะครับ ความเป็นจริงก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็มีพระราชบัญญัติประกันสังคมมาเหมือนกันนะนะครับตั้งแต่ไม่ทราบว่าหนูเกิดหรือยังตอน
อืม <laughs>
ต้องลงไป สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด
โอ้โห
นะครับนะพระราชบัญญัติ
ถ้าทางใจยังนะคะ
ผมผมเกิดทันครับ
<laughs> ค่ะ
พระราชบัญญัติประกันสังคมในสมัยนั้นเนี่ยก็ตั้งขึ้นมา ความจริงถ้าเราตัดสินใจมีพระราชบัญญัติประกันสังคมใช้พระราชบัญญัติประกันสังคมมาตั้งแต่สมัยนั้นเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
วันนี้นี่ผมเชื่อเหลือเกินว่าคนไทยทุกคนจะมีประกันสังคมทั่วหน้าละ
อ
เราก็จะเป็น
ืม
อะไรที่ดูดี แต่ทีนี้ในยุค
เราอาจจะเริ่มช้าใช่ไหมคะ
อันนี้ยุคในยุคนั้นเนี่ยนะครับไปมองว่าพระราชบัญญัติประกันสังคมเนี่ยมันเป็นเรื่องของอะไรอะคอมมิวนิสต์อะไรตัวอะไรนะครับ
อืม
ก็เลยท้ายสุดก็ไม่ได้ประกาศใช้พระราชบัญญัตินี้เลยนะครับเป็นเป็นรูปเป็นรูปไม่ยกเลิกครับเป็นเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่แต่เพียงแต่ว่าไม่ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเท่านั้นเอง
ค่ะ ก็คือมีการยกเลิกไป อืม อ๋อ
ทีนี้พอมาถึงสองพันห้าร้อยสามสอง สองพันห้าร้อยสามสิบสามเนี่ย
เนี่ยตอนนี้เกิดแล้วค่ะ สามสาม <chuckles>
อาจจะเกิดแล้วเนี่ยนะ มันก็เป็นอะไรที่ที่คนก็เรียกร้องแล้วเพราะพระราชบัญญัติประกันสังคมเป็นเรื่องสากล
อืม
นะครับนะในในโลกนี้เนี่ยมันมีมันมีเรื่องการประกันสังคมอยู่สอง สอง สอง สองลักษณะ
ค่ะ
นะลักษณะที่หนึ่งเราก็เรียกว่า social welfare welfare ที่แปลว่าสวัสดิการ
ค่ะ
สงเคราะห์
อื
ให้ฟรี
ม สังคมสงเคราะห์ตรงตัวเลยนะคะ
ๆถูกต้องอายุหกสิบเอาไปหกร้อย
เออ อ่า
อ่าเจ็ดสิบเอาไปเจ็ดร้อยอะไรทำนองนี้นะ
ก็เป็นสวัสดิการที่จะมีให้
สงเคราะห์เขาเรียก social welfare แต่ไอ้เจ้า
ค่ะ
social security เนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่ที่ที่มันมันมันจะต้องมีการมีส่วนร่วม
อืม
นะครับมีส่วนร่วมแล้วก็ จะต้องบริหารจัดการภายใต้เงื่อนไขนะครับ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยประกันสังคมมีคนสิบล้านคนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ในจำนวนสิบล้านคนเนี่ยผมถือว่าเป็นตัวอย่างของสังคมนะ
อืม
เพราะว่า อยู่ร่วมในสังคมแบบการมีส่วนร่วม
ค่ะ
คือรู้สิทธิของตัวเอง
อ่า ต้องรู้ว่าเรามีสิทธิ์อะไร
แต่เขามีหน้าที่
ค่ะ
ต้องจ่าย
อ๋อ ก็คือรู้หน้าที่แล้วก็ต้อง เอ่อ รู้ด้วยว่าต้องจ่ายเงินให้ตรงเวลา
ถูกต้อง
สำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ในระบบหักจากเงินเดือน
ถ้าไม่ตรงเวลาก็จะถูกปรับถูกตัดสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็เลยคิดว่าเรื่องพระราชประกันสังคมเนี่ยเป็นเรื่องที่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 มันเป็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 นแม่แบบมันเป็นมันเป็นแกนหลัก
เออเสียสิทธิ์เลย ค่ะ อืม
สำหรับการบริหารจัดการนะครับเพราะฉะนั้น ในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่ต้อง เก็บปัญหาต่างๆแล้วสะท้อนปัญหาให้ กับรัฐบาล ในฐานะผมเป็นสมาชิกสภาที่ปรึกษาเนี่ย
ค่ะ
เราก็เลยมีการสัมมนา
อืม
นะครับแล้วเราคิดว่าการสัมมนานี้เป็นประโยชน์มากเลยนะครับเพราะว่าเราได้ข้อคิดจากผู้ที่เขาเกี่ยวข้องโดยตรงนะครับ
ค่ะ
เราสัมมนาไปเมื่อวันอาทิตย์นี้เองไม่นานนี้เอง
เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี้
นี่แหละครับมีคนมาประมาณสองร้อยคน
ค่ะ ที่มาร่วมสัมมนาจากหน่วยงานไหนบ้างคะท่าน
ใช่ครับเป็น ประธานสหภาพแรงงาน
โอ้โห อันนี้ตัวแทนแรงงานเลย
เขารักษาผลประโยชน์
ตัวแทนฝ่ายลูกจ้าง
เขารักษาผลประโยชน์เพื่อสมาชิกของเขา
ชัดเจน
ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง
โอ้โห มาสองฝ่ายเลย
ซึ่ง ซึ่งเขามีหน้าที่ในการจ่ายเงิน
ค่ะแล้วก็ต้องรักษาผลประโยชน์ของตัวเองด้วย
แต่เขา ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นายจ้างไม่มีสิทธิ์ใดๆเลย
อ๋อเหรอคะ
ให้อย่างเดียวอ่ะ
อ๋อไม่ไม่มีสิทธิ์จะต่อรองว่าจะต้องลดอัตราดอกเบี้ยเงินสมทบอะไรอย่างนี้มีไหมคะ
ใช่ไหมครับ ไม่มีสิทธิ์หรอกครับไม่มีสิทธิ์หรอกครับไม่มีสิทธิ์แต่ว่าก็
อื ม
ร้องได้นะ
ค่ะ
ร้องได้แต่ว่าร้องก็ไม่เคยได้ประโยชน์อะไรเลยไม่รู้จะร้องไปทำไม
<laughs> ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับคือต้นเหตุนะครับที่ที่เราเราคิดว่าเราจะต้องมาพูดคุยกันในเรื่องนี้นะครับนะครับ
อืม ค่ะ ก็คือแล้วหลังจากวันที่วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะพอมีการประชุมแล้วทั้งฝ่ายตัวแทนลูกจ้างเอง ซึ่งก็ต้องมาพูดคุยกันถึงผลประโยชน์ของตัวเองนะคะแล้วก็ฝ่ายนายจ้างด้วย ซึ่งเป็นฝ่ายที่ต้องให้ทุกอย่างเลย พอคุยกันแล้วเนี่ยผลสรุปข้อตกลงข้อเสนอแนะ แนวทางต่างๆ มันมีเพิ่มขึ้นหรือมากน้อยลงยังไงคะท่าน
ข้อสรุปข้อตกลงอะไรเนี่ยนะครับมันก็มีแน่นอนแต่อยากจะขอทำความเข้าใจกับโดยเฉพาะท่านผู้ที่เป็นผู้ประกันตนที่กำลังชมรายการอยู่นี้เนี่ยนะต้องเข้าใจด้วยว่ากฎหมายก็คือกฎหมาย
ค่ะ อืม ค่ะ
มันมีวิธีการในการบริหารจัดการเพราะฉะนั้นอะไรที่เราคิดวันนี้ อะไรที่เราคิดเดี๋ยวนี้เราอยากได้อย่างเนี้ยแต่พอไปถึงทางนิติบัญญัติคือสภาผู้แทนแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรไปก็ได้
มันอาจจะไม่ได้ก็ได้ใช่ไหมคะอ๋อ
อาจจะไม่ได้ก็ได้หนึ่งอาจจะเป็นสองหรือสองอาจจะเป็นหนึ่งก็ได้ใช่ไหมครับ
มันอาจจะเพิ่มหรืออาจจะลดหรืออาจจะเปลี่ยนแนวทางไปเลย
แน่นอนครับแน่นอนทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะแต่มันก็เป็นหลักการที่ดีว่ามันจะต้องผ่านการตรวจ
ตรวจสอบค่ะมีขั้นตอน
สอบนะครับ ครับ ทีนี้วันนี้เนี่ยต้องเล่าให้ฟังว่ากฎหมายเนี่ยมันมาไกลจนถึงนะกฎหมายวันนี้มีสามร่างนะ
ค่ะ
ร่างที่หนึ่งเป็นร่างของรัฐบาล
อื
ที่เรากำลังพูดนี่เป็นร่างของรัฐบาล
ม ค่ะ
นะครับร่างที่สองเนี่ยเป็นร่างของผู้ที่มี ผลได้ผลเสีย
อืม
ก็คือ องค์กรทางแรงงานเนี่ยนะครับเขาก็ไปรออยู่ในสภาแล้ว และร่างที่สามเนี่ยก็เป็นร่างของ
ค่ะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
อืมของสส
นะครับของพรรคการเมืองของพรรคการเมืองนะครับทีนี้ไอ้เจ้าร่างที่หนึ่งเนี่ยของที่ว่าของรัฐบาลเนี่ยนะครับเมื่อรัฐบาลร่างขึ้นแล้ว
ค่ะ
ได้มีการทำประชามติมาแล้วความจริงก็ทำอะไรมาบางอย่างแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปผ่านคณะกรรมการกฤษฎีกา นะครับเพื่อไปตรวจดูว่าอันนี้เหมาะไหมอันนั้นเป็นไงใช้คำพูดถูกต้องไหมอะไรเงี้ยนะ
อืม ค่ะ
วันนี้มันผ่านมาแล้ว มันจะกลับมา หาคณะรัฐมนตรี ทราบว่าได้ผ่านท่าน
อืม
รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานแล้วเพราะฉะนั้นรอที่จะต้องเอาเข้าไปถึงคณะรัฐมนตรีแล้วก็จะเข้าสภา
ค่ะ
พอเข้าสภาแล้วไอ้สามร่างเนี้ยก็จะต้องมารวมกันดูซิว่า
อ๋อ
หนึ่งจะเอาทุกร่างรวมกันไหมหรือสองจะเอาเฉพาะร่างหนึ่งร่างใดแต่
ค่ะ อืม
โดยทั่วไปจะเอาร่างของรัฐบาลเป็นเกณฑ์เพราะฉะนั้นไอ้ที่เรากำลังพูดมันเนี้ยคือร่างของรัฐบาล
ค่ะ
นะครับนะครับเอ๊ะสาระสำคัญเนี่ยนะครับสาระสำคัญที่ผม
ใช่จะเป็นในแกนของร่างนี้
ผมผมผมอยากจะมันมันมีทั้งที่เป็นคุณแล้วก็เป็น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  จะว่าเป็นโทษก็ไม่ใช่เนาะ
ค่ะ
เอาเป็นว่า
อาจจะเป็นผลประโยชน์น้อยหรือเปล่า
หรือเขาไม่ชอบเอาเสียเลย
<laughs> อ่ะเอาเป็นเรื่องเป็นคุณเรื่องดีไปก่อน
เอาเรื่องที่เป็นคุณเนี่ยนะครับเรื่องที่เป็นคุณเนี่ยเขาบอกว่า
ค่ะ
เราก็บอกว่า ประกันสังคมเนี่ย รักษาอย่างเดียว
ค่ะ
ป้องกันไม่ได้
รักษาอย่างเดียวหมายความว่ายังไงคะ
ถ้าเจ็บป่วย
อ๋อช่วยรักษา
ใช่ไหมฮะ อ่า
ไม่สบายมาหาเราเจ็บป่วยมาหาเรา
อ่า แต่ป้องกันไม่ได้
อ้าว
เห็นไหม
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะคะ
ใครใครเห็นไหมใครฟังก็บอกเอ๊ะนี่พวกคุณ
เอ๊ะมันขัดกันยังไงบอกไม่ถูก
พวกพวก พวกคุณฉลาดน้อยไปหรือเปล่า นะครับว่าอย่างเงี้ยนะครับ
<laughs> ค่ะ
นะว่าเอ๊ะเพราะเพราะใครๆก็รู้ว่าการป้องกันเนี่ย
มันสำคัญกว่าการรักษานะ
มันสำคัญใช่นะครับนะครับ
อ้อ การที่เราจะเป็นหวัดไปโรงพยาบาลนะคะไปหาหมอกินยาเจ็บป่วยการป้องกันไม่ให้เกิด
เนี่ย
โรคร้ายต่างๆเหล่านั้นน่าจะสำคัญกว่าด้วย
น่าจะสำคัญเนี่ยนะครับซึ่งก็ในอดีตก็เข้าใจครับว่าไอ้การที่เราบอกว่าเราจะป้องกันนี่มันมีหลายวิธีเนาะ
ค่ะ อืม
อาจจะฉีดวัคซีนหรือไปซื้อวิตามินมารับประทานอะไรต่ออะไรเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
มันควบคุมไม่ได้
อื
มันควบคุมไม่ได้เช่นการไปตรวจ
ควบคุมในเรื่องของงบประมาณหรือว่าเรื่องของอะไรคะ
เรื่องวิธีการแล้วก็ท้ายที่สุดก็คืองบประมาณคุณจะไปบอกเขาได้ยังไงว่า
อืม
ต้องกินวิตามินสีชมพูเท่านั้นนะจะกินสีเขียวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นความจริงแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันก็ยังมีสิ่งที่น่าจะป้องกันได้นะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
เช่นการตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยเราเราก็รู้ดีใช่ไหมว่าเวลาไปตรวจสุขภาพประจำปีไปหาหมอที่โรงพยาบาลเนี่ย
เออ ค่ะ
เขาก็เอามาให้เราตั้งห้าโปรแกรมเลย
โอ้ให้เราตรวจเลย
อ่าเราเลือกได้ตั้งแต่ห้าร้อยไปถึงห้าพันใช่ไหม
ค่ะ อืม
ใครก็อยากเลือกห้าพัน
ก็อยากเลือก Gold Package นะคะ
ใช่ไหมใช่ไหม Go Package ใช่ไหมครับทีนี้ผมก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะทำได้นะเช่นเราอาจจะกำหนดไว้ว่าอืมไม่เกินเท่านั้นเท่านี้
<laughs> ค่ะ ก็คือมีเพดานขีดไว้
อ่า
ค่ะ
อ่าพระราชบัญญัตินี้เนี่ยจะเปิดโอกาส
อืม
นะครับที่เขาแก้มันอย่างนะครับให้เปิดโอกาสเพราะว่า
ค่ะ
ตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งที่เห็นชัดเจนว่าที่เราได้ทดลองแล้วท้ายที่สุดมันก็ได้ผลนะ
ค่ะ
ก็คือ การ ทำฟัน
อ๋อ ทำฟันนี่ถือว่าเป็น
ทำฟัน ทำฟันเนี่ยถือ
อวัยวะสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะคะ
ว่าอะไรแต่ประกันสังคม
ค่ะ
ประกันภัย
อืม
ทั่วโลก เขาไม่มี
อ๋อ มีบ้านเราบ้านเดียวเรื่องของประกันสังคมที่เดี๋ยวนี้ให้ทำฟัน
ไม่มี ใช่
เพิ่งรู้นะคะเนี่ยคุณผู้ชมเป็นความรู้ใหม่ที่รู้พร้อมกันเลย
ใช่ไหมว่าพอดีทีนี้ที ทีนี้ทีนี้ไอ้ไอ้ทำฟันของเราเนี่ยเราก็บังคับว่าขูดหินปูนได้เท่านั้นวันละครั้งเท่านี้อะไรสี่ร้อยห้าร้อยบาทอะไรเงี้ยมันก็โอเคแล้วมันก็ไม่ได้มีความเอ่อเอ่อเอ่ออะไรวิตกกังวลจนเกินเหตุใช้กันมากมายแก่กองมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการที่เปิดโอกาสให้ให้ให้มีการตรวจสุขภาพเป็นเรื่องดี
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
เป็นเรื่องดีนะครับนั่นคือประเด็นหนึ่งละนะ
ค่ะ
อ่ะประเด็นต่อไปเนี่ยนะก็มีเรื่องของการปรับปรุงคณะกรรมการ
อืมอันนี้เป็นเรื่องของการบริหารแล้วนะคะ
นะครับนะเป็นเรื่องเป็นเรื่องเรื่องของบอร์ดบอร์ดนะครับทั่วๆไปก็ได้ยินกันล้อกันเล่นว่าบอร์ดนี่แปลว่าอะไรนะครับก็ไม่ได้รู้ว่าคณะกรรมการบริหารนะบางทีก็ล้อกันเล่นว่าเฮ้ยบอร์ดอะไรอะบอร์ดข้างไหน
ค่ะ ค่ะ อะไรบอด <laughs> อะไรบอดหรือเปล่า
อะไรบอร์ด พอเราทำอะไรที่มันไม่ไม่ไม่ถูกใจเขาหน่อยเดี๋ยวเขาเขาเรียกเราว่าคุณบอร์ดสนิทเนาะ
<laughs> ค่ะ อ
อะไรอย่างเงี้ยืนะเอาเป็นนะว่าเอาเป็นรู้กันว่าบอร์ดคือคณะกรรมการบริหารนะครับคณะกรรมการบริหารเนี่ยมีหน้าที่
ม ค่ะ